สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับเรื่องของ Generation นะครับแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในการทำงานและการใช้ใช้ชีวิตนะครับของคนในแต่ละ Gen นะครับซึ่งอยู่ในองค์กรนะครับที่ผมทำมาให้เนี่ยเป็น Gen BB นะครับ Baby Boomer แล้วก็ Gen X แล้วก็ Gen Y แล้วก็ Gen Z หรือ Gen Z นะครับเพราะฉะนั้น Gen ลักษณะนี้นะครับทั้งสี่ Gen เนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ในองค์กรนะครับ BB นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เกษียณไปแล้วนะครับแต่ก็มีหลายๆองค์กรที่ให้โอกาสคนที่เกษียณไปแล้วและมีความสามารถในการทำงานอยู่เพราะฉะนั้นในสี่ Gen เนี้ยนะครับยังอยู่ในองค์กรนะครับแต่ในสี่ Gen เนี้ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมแยกย่อยๆง่ายๆเลยเป็นสี่ข้อก็คือเรื่องของการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้เรื่องของการกล้าที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจะไปอยู่ใน Gen ไหนนะครับส่วนใหญ่เป็น Gen BB กับ Gen X นะครับซึ่งไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเป็นพวกที่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่ กระทันหันอันนี้นะครับจะมีความรู้สึกกลัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างสอง Gen นี้ BB กับ X เนี่ยถ้าเกิดเรียนรู้แล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะปรับตัวแล้วก็ยอมรับได้นะครับตัวเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของทัศนคติพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละ Gen มีมุมมองมีทัศนคติที่ถูกปลูกฝังเนี่ยในมุมมองที่แตกต่างกันนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของการสื่อสารเข้าใจไม่ตรงกันเราสังเกตนะฮะในทุกวันนี้นะคำศัพท์แปลกๆใหม่ๆมากันเต็มไปหมดเลยนะครับบางทีเราเป็น Gen X เราเป็น BB ฟังหลานฟังเหลนลูกพูดเนี่ยบางทีเราไม่เข้าใจอะครับนั้น จุดสำคัญเลยก็คือเรื่องของช่องว่างระหว่างวัยนะครับแต่ในแต่ละ Generation เนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับถ้าทุกๆคนในแต่ละ Gen พร้อมที่จะปรับตัวพร้อมที่จะเรียนรู้นั้นตอนนี้เรามาดูนะครับว่าในแต่ละ Gen เนี่ยนะครับอันนี้คือพูดถึงในองค์กรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นที่บ้านนะครับผมเปรียบเทียบให้นะครับเพราะว่าในที่บ้านเนี่ยนะครับในแต่ละครอบครัวเนี่ยมันก็มี Generation ครบอยู่แล้วนะครับผมเปรียบเทียบความสัมพันธ์ให้นะครับเอาง่ายๆเลยผมเอาแค่ Gen Y นะครับ Gen Y เป็นหลักแล้วกันเพราะว่า Gen Y ตอนนี้ก็ถ้าเกิดอยู่ในองค์กรเนี่ยนะครับก็น่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารระดับกลางหรือระดับสูงแล้วด้วยนะครับมัน Gen Y กับ Gen X เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาคอนฟ lict กันนะครับถ้าเกิดเป็นที่บ้านเนี่ย เราสังเกตง่ายๆจะเป็นลักษณะของพ่อแม่กับลูกนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตง่ายๆนะครับคนที่เป็น Gen Y เนี่ยส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็น Gen X เนี่ยนะครับจะปลูกฝังนะครับ Gen Y นะครับให้ เรียนสูง นะครับให้เรียนนะครับให้สูงให้เรียนรู้เพราะฉะนั้นพอ Gen Y เนี่ยนะครับเติบโตมาเนี่ยในบ้านนะเราสังเกตนะครับระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยมักจะมีปัญหาคอนฟ lict กันทั้งเรื่องของความคิดเพราะหลายๆครั้งนะครับลูกก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเขาเนี่ย ได้เรียนรู้มาเยอะนะครับได้ศึกษาเรื่องออนไลน์เพราะ Gen X นี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เปิดรับเรื่องการเรียนรู้เรื่องออนไลน์ดีบางคนนี่ก็ เอาไปเลยนะนะครับเพราะ Gen Y จะคิดว่า Generation เล็กซึ่งเป็นพ่อแม่ตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ยทำมาหากินอย่างเดียวไม่ได้รู้เรื่องออนไลน์ไม่ได้รู้ข่าวสารมัน Gen Y นี่แหละจะ จะเป็นคนบอก พ่อแม่แต่พ่อแม่ก็จะเถียงไปเถียงมาก็จะเป็นคอนฟ lict กันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในที่ทำงานนะครับ Gen Y ก็จะมีความรู้สึกเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะครับส่วนคน Gen X เนี่ยนะครับการกล้าแสดงออกของ Gen Y เนี่ยนะครับนึกอะไรพูดเลยถ้าเกิดคิดว่าตัวเองถูกต้องก็จะพูดเลยนะครับแต่ Gen X ก็จะมอง Gen Y ว่าเฮ้ยการกล้าแสดงออกตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับเป็นความก้าวร้าวนะครับเราสังเกตไหมฮะการกล้าแสดงออกของ Gen Y เนี่ยมันจะมีเส้นเหมือนเป็นเส้นบางๆนะครับซึ่ง Gen X เนี่ยจะมองว่าเฮ้ยก้าวร้าวหรือเปล่าพูดตรงๆอย่างนั้นนะครับซึ่ง Gen X จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมเคยบอกว่าถ้าเกิด Gen Y กับ Gen X ในที่ในองค์กรเนี่ยถ้าเกิดพูดคุยกันหรือแสดงความคิดเห็นกันนะครับก็ Gen Y เนี่ยนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ควรจะสื่อคำพูดในการแสดงความคิดเห็นตรงนั้นนะครับในลักษณะของอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะไม่ใช่เป็นลักษณะของการประชดอะไรต่างๆนะครับหรือว่าตัวเองเก่งกว่านะอันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้เรามาดู Gen Y ต่อนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบ Gen Y กับ Gen BB นะครับ Baby Boomer ก็คือ Baby Boomer ตอนนี้ก็น่าจะเป็นปู่ย่าตายายนะครับกับหลานนะครับเราสังเกตไหมครับว่า Gen Y กับ Gen BB เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาจะบอกว่าสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ดี เออก็เหมือนเปรียบเหมือนปู่ย่าตายายกับหลานนี่แหละทำไมครับปู่ย่าตายายก็มักที่จะเป็นไงฮะ ยอมรับนะครับในการเรียนรู้ของคน Gen Y นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นที่บ้านเนี่ยปู่ย่าตายายเป็นไงฮะก็จะสปอยหลานนะครับตามใจหลานเอาง่ายๆนะครับแล้วหลานพูดอะไรมาก็จะเออยอมรับง่ายนะครับซึ่งต่างจาก Gen X ซึ่งเป็นพ่อแม่เพราะพ่อแม่จะยึดติดเฮ้ย เราเป็นพ่อแม่นะเออเราเป็นแม่นะเราเป็นพ่อนะนะครับมันก็จะมีปัญหาคอนฟ lict กันแต่ผมบอกแล้วว่าในทุกๆ Gen นะครับส่วน Gen Z ก็มีอาจจะเป็นเหลนนะครับหรือก็จะเป็นหลานเหมือนกันหรือจะเป็นลูกอะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ในช่วงของอายุนะครับแต่ที่ผมพูดที่ Gen Y กับ X แล้วก็ Y กับ BB เนี่ยเพราะว่า Gen พวกนี้นะครับโดยเฉพาะ Gen Y เนี่ยที่เป็นหลักเนี่ยเพราะว่า Gen Y ตอนนี้ได้ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นในการกล้าแสดงออกต่างๆเนี่ยนะครับยอมรับว่าคน Gen Y เก่งนะครับก็ต้อง นะครับใช้วิธีการพูดนะครับในลักษณะของคำพูดที่เป็นบวกหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ผมมาเปรียบเทียบความสัมพันธ์ให้ง่ายๆเพื่อที่จะดูให้รู้ว่าในองค์กรเราก็มีในครอบครัวก็เหมือนกันนะครับนี้เรามาดู Baby Boomer นะครับแนวคิดในการทำงานเนี่ยนะครับของคน Gen BB เนี่ยนะครับเขาบอกว่าชีวิตนี้เพื่องานเป็นคนที่สู้งานหนัก ทนนะครับแล้วก็ให้ความสำเร็จกับในการทำงานสูงนะครับและที่สำคัญนะต้องการงานที่มีความมั่นคงบริษัทใหญ่ๆบริษัทที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบทำราชการนะครับมั่นคงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่มาเนี่ยมาจาก K-Bank นะครับมาจาก K-Bank นะครับผมไปอ่านแล้วก็สรุปมาให้นะครับแล้วก็ต้องการชื่อเสียงนะครับแล้วก็ที่สำคัญยึดถือวัฒนธรรมองค์กรนะครับแล้วก็เน้นความสัมพันธ์ และเป็นผู้ร่วมทีมที่ดีอันนี้นะครับคือแนวคิดในการทำงานของ Baby Boomer ส่วนใหญ่นะครับทีนี้เรามาดูแนวคิดในการทำงานของคน Gen X นะครับคน Gen X เนี่ยนะครับจะเน้นผลลัพธ์ของการทำงานเน้นผลลัพธ์นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้หลากหลาย นะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับสามารถที่จะปรับตัวให้เข้าอะไร ปรับตัวง่ายนะครับชอบทำงานโดยใช้วิธีทางของตนเองนะครับแล้วก็ชอบทำงานโดยพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็จะทำงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายในอาชีพหรือเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นะครับทีนี้เรามาดูอันนึงสำคัญเลยนะครับคน Gen X เนี่ยตอนสมัยที่ผมบรรยายสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ เรื่องที่ฮือฮามากคือเรื่อง work life balance มันคน Gen X ส่วนใหญ่ต้องการความสมดุลในชีวิตนะครับเพราะว่า Gen BB เนี่ยจะทำงานหนักอย่างเดียวนะครับทำงานสู้ชีวิตโดยที่ลืมนึกถึงครอบครัวทำงานหาเงินให้ครอบครัวอย่างเดียวนะครับเพื่อให้ครอบครัวอยู่เป็นสุขนั้น Gen X เนี่ยนะครับเขามีความสุขอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตในที่ทำงานกับ ใช้ชีวิตกับครอบครัวก็คือความสมดุลนะครับทั้งชีวิตที่บ้านแล้วก็ชีวิตในการทำงานทีนี้เรามาดู Generation Y นะครับ Generation Y เนี่ยนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นระดับของผู้บริหารหรือบางคนก็เป็นหัวหน้านะครับระดับต้นระดับกลางระดับสูงนะครับแนวคิดเนี่ยนะครับเขาชอบอิสระนะครับแล้วก็ไม่ชอบกรอบในการทำงานนะครับ เราสังเกตหลายๆครั้งนะครับคน Gen Y จะไม่ชอบให้มีกรอบนะครับอย่างเรื่องของวันต่างๆนะครับหลังๆเนี่ย ในแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับก็ไม่มีกรอบเรื่องเวลาในการทำงานนะครับแล้วก็ชอบความท้าทายนะครับแล้วก็คน Gen Y จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับให้ความสำคัญกับข้อตกลงในการทำงานเพราะฉะนั้นมีข้อตกลงแบบไหนนะครับอย่าไปเปลี่ยนนะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับต้องการเห็นผลสำเร็จของงานเร็วแล้วก็เติบโตเร็วนะครับแล้วก็ชอบการทำงานเป็นทีมแล้วก็นับถือคนที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นคน Gen Y เนี่ยนะครับถ้าเกิดคน Gen X หรือ BB มีความสามารถเนี่ยคน Gen Y ก็จะให้ความนับถือเพราะฉะนั้นในแต่ละ Generation เนี่ยครับผมจะพูดแค่สามสาม Gen นี้นะครับในที่ทำงานเพราะว่าส่วน Gen Z เนี่ยหรือ Gen Z เนี่ยกำลังเข้าไปนะครับแล้วปัญหาของ Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยตอนนี้ก็คือมีปัญหาในเรื่องของการทำงานร่วมกัน นะครับ การทำงานร่วมกันนี่มีปัญหานะครับอ่ะตอนนี้เรา หยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนั้นผมจะพูดแค่ BB X Y นะครับซึ่งเป็นแนวคิดในการทำงานของคนทั้งสาม Gen นะครับอ่ะวันนี้นะครับในคลิปนี้ แค่นี้ก่อน นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับแล้วมาดูครับว่าจะเป็นเรื่องของอะไรสวัสดีครับ